หายใจให้เป็น เมื่อหายใจเป็น มันจะตัดสินใจ อย่าง สงบเย็น นั่นคืออำนาจของจิตที่ฝึก สติ เป็นเหมือน เครื่องมือ นะคะ อานาปานสติเนี่ย อานาปานสติคือเทคนิค ที่พระพุทธเจ้าทรงใช้ ตั้งแต่ครั้งที่ยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ โหพระโพธิสัตว์ความรับผิดชอบเยอะนะคะลูก ต้องให้ต้องช่วยต้องเกื้อกูล เพราะฉะนั้นการให้แบบแจกของส่องตะเกียงมันต้องมาจากเนี่ยหายใจให้เป็นก่อน งานจะเป็นฐานแห่งการภาวนาของเรา เราจะคมถึงแม้ว่าเราจะมีคู่เปรียบ เราทำมาหากินมันจะต้องมีกำไร แต่ถ้าหายใจเป็นไม่ขาดทุน คุณยายไม่ได้สอนเรื่องหากำไรในการทำมาหากิน แต่คุณยายให้เรื่องการเตรียมจิตก่อนตัดสินใจ ลมหายใจคือเครื่องมือเทคนิคคืออานาปานสติ ก่อนทำงาน ก่อนเข้าประชุม ตื่นขึ้นมาลองหายใจด้วยอานาปานสติ ให้ยาวได้มากที่สุด ไม่ใช่ลมหายใจยาวนะลูก ยาวก็รู้ว่ายาวสั้นก็รู้ว่าสั้น ใน 16 อาการ ทั้งกายานุปัสสนาภาวนา เวทนานุปัสสนาภาวนา จิตตานุปัสสนาภาวนา และ ธรรมานุปัสสนาภาวนา มันจะเกิดอย่างนี้เลยนะคะ รู้ลมหายใจเฝ้าดูจิต พิจารณาการเกิดดับของอารมณ์และความรู้สึก เราจะเป็นเจ้านายที่ไม่ใช่อารมณ์ ในขณะเดียวกันเนี่ยจะมีลมหายใจเป็นเพื่อน การเป็นผู้นำที่ถ่อมตัวไม่ใช่หมายถึงว่าเราต้องโง่นะ แต่การเป็นผู้นำที่สตรองอย่างมีสติ มันจะทำให้เราเนี่ยตัดสินใจคม เข้าใจความคมไหมรับมีดไป เดี๋ยวถึงเวลามันต้องตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่ง ความคมของมีดที่เรารับไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีกำลังของจิตที่เป็นสมาธิกดความคมนั้นตัดสิ่งนั้นให้ขาดได้ Spiritual leader ก็ต้องฝึกอย่างนี้เลยนะคะ นั่นฝึกเลยลูก